ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมนะก็พี่ปาในอาทั้งหลายที่ติดตามลาว ช่วงเช้า สายเออสี่ลาวนี้ Extra hd สามัคคีสตาร์นะครับ ส่วนเมื่อเช้านี้ใครที่ตาม นะใครที่ยังไม่รู้ว่าผมลงประตูชัยให้ด้วยนะครับประตูชัยเมื่อเช้านี้ รู้สึกว่าจะมา เก้าห้า นะผมเจาะเก้าหกหรือเก้าเจ็ดนี่แหละเก้าห้าหรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะเป็นเก้าห้าว่ะ ในรอบเด็กก็จะมีลาวสตาร์ วี ไอ พี ที่เข้าเมื่อวานเก้าห้าเนาะ คือ เก้าห้า กาชานี้เกือบสามตัวนะเสียดายพลาดตัวเดียวนั่นแหละ เอ่อประตูชัยเมื่อเช้า เข้าเด่นเก้า ส่วนลาวสันติภาพนี่เข้าศูนย์หกเนาะศูนย์หกตรงๆเนาะ พอสันติภาพนะผมเจาะให้ก่อนแล้วนะ ใครยังไม่รู้ไปดูได้นะครับสันติภาพ กาแฟยามเช้าสองรอบก็คือประตูชัยกับสันติภาพแต่ประชาชนประชาชนนี่สูตรยังไม่นิ่งก็เลยไม่ลงนะครับลงแค่ประตูชัยกับสันติภาพนะฮะ วันนี้ก็เข้าไปที่สันติภาพศูนย์หก โอเคเนาะอันนี้มาดู Extra ต่อ เนาะ Extra เมื่อวาน Extra เป็นไง เมื่อวานเรานี้รู้สึกว่าน่าจะ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า ดู Extra นิดนึงนะ Extra เมื่อวานก็จะเป็น อ๋อมาที่สี่เก้าศูนย์สามหนึ่ง Extra นี่มาเด่นคู่เลยนะ สี่เก้า ศูนย์สามหนึ่งก็เข้าเด่นเก้าเด่นหนึ่งเลย มันมีแต่หนึ่งสองหนึ่งห้าไม่มีสามหนึ่งนะครับสี่เก้ามีเก้าห้ากระโดดไปแต้มเดียว เออเข้าเด่นคู่เลยทั้งเก้าทั้งหนึ่ง Extra ส่วน hd ออกเก้าสาม ห้าสี่ศูนย์ มีแต่ห้าสี่ป่ะเออห้าสี่ศูนย์อันนี้หลุดนะครับ ส่วนสามัคคีสามัคคีก็น่าเสียดายนะครับ สามัคคีนี่รู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งบนหนึ่งล่างเนาะ หนึ่งห้าหนึ่งสองผมเน้นหนึ่ง พลาดแต้มหมดเลย หนึ่งห้าห้าหนึ่งสอง เนี่ยหนึ่งมาบนมาล่างนะครับ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่โอ้โห ลาวสตาร์นะเมื่อวานรู้สึกว่าเจาะไม่มานะสีลาวนี้สตาร์สามสองห้าสี่ห้านะ สามสองไม่มีมีแปดสองแปดสาม ห้าสี่ห้าโอเคลาวสตาร์มันหลุดนะครับ เนี่ยก็มาแค่เด่น เด่นมาอย่างนี้ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์เจาะเข้าอยู่นะครับ อืม มาดูกันต่อวันนี้นะครับว่าเด่นยังเดิน ทีนี้เหลือแค่เจาะ โอเค ของวันนี้นะครับ เอ็กตร้าเช้านี้หลังจากที่ ปังสันติภาพกันไปนะ ข้ามประชาชน <laughs> เอาเอ็กตร้าดีกว่าเอ็กตร้าวันนี้จะเด่นไปที่ หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สามสี่ สามห้า สามหกนะครับ สามตัว หนึ่งสามห้า ชุดเด่นนะครับ สามหก สามห้า หนึ่งห้า หนึ่งหกครับ ตามนี้ครับ ส่วน hd hd วันนี้จะเด่นที่ เก้ากับสองนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สามตัวนะครับ สองห้าเก้า สองเก้าห้า เด่นที่ เก้าสอง เก้าห้า สองห้า สามัคคีล่ะ สามัคคีนะครับจะเด่นที่ สามสี่ ตัวเจาะนะครับ สามหก สามแปด สามเก้านะครับ สี่หก สี่แปด สี่เก้า สามตัวนะครับ หกสามแปด ชุดเด่น สามหก สามแปด สี่หก สี่แปดครับ ส่วนลาวสตาร์ลาวสตาร์วันนี้จะเด่น เด่นที่ตัวไหน สตาร์วันนี้นะครับ จะเด่นที่ เก้า กับ ศูนย์ นะครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สามตัวนะครับ สามตัวผมชอบ ห้าเก้าสอง เก้าสอง เก้าห้า ศูนย์สอง เก้าสี่ ตามนี้ครับ สำหรับลาวสตาร์เนาะก็ขอให้ผ่านทุกแนวทางนะใครที่ตามวันนี้ แนวทางเยอะเหลือเกินใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เยอะมาก นะครับ ทั้งไทยทั้ง สารพัดเลยนะครับก็เลือกดูเลือกชม นะ โชคดีทุกคนครับ